สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ต้องขอสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมวันนี้มาอัปเดต อ่า ต้อนรับเดือน กรกฎาคม ช่วงปลายเดือนมิถุนายนครับ อันนี้มาพบกันกับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมนะครับ กับ อ่า คุณหฤทัยเจ๊หญิงของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ที่สาขาหนึ่ง ก็ที่นี่ก็จำหน่าย รถแทรกเตอร์นะครับ มือสองทุกชนิด แล้วก็พวกรถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโครหกล้อสิบล้อนะครับผม รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่น ที่นี่อยู่ที่หมู่บ้านหนองไฮ ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ อยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ หก กิโลเมตร มาอัปเดตล้างสต็อกกัน มาดูว่าเหลือคันไหนบ้าง รถก็เข้ามาทุกวันขายออกทุกวันครับ
อัปเดต
วันละคันสองคันสามคันแล้วแต่ อ่ะเริ่มกันคันแรกเลย อ่ะคันนี้เป็น แอล วัน นะครับ คันนี้เพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อวานนี่แหละ ก็มีใบดันให้นะครับ ใบดันกับผานหลัง ตัวนี้เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่า คันนี้ เปิดโปรคันแรกเลย เอาไปเจ็ดหมื่นเก้าด้านหน้าผานหลัง
เจ็ดหมื่นเก้า
ครับ รถขายตามสภาพ อ่ะ ลองดู ตัวนี้เป็นรุ่น สิบหก เกียร์เดินหน้า สิบหก เกียร์ถอยหลัง เป็นเกียร์ shuttle เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ได้ด้านหน้ากับพันสาม เครื่องนิ่มๆเลย โอ้โห เบรกลากล้อเลย อ่า พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ อ่ารถขายตามสภาพครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีจะส่งก็มีค่าส่งเพิ่มเติมนะครับผม ในกรณีที่ว่ารถราคาไม่ถึงแสนเนาะ อ่า ก็คือ อ่า คิด คิดค่าส่งตามระยะทาง อ่า ตามระยะทางจริงนะครับ อ่า ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามสูบ ยี่สิบสองแรงนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าพันหลัง โอเค ถัดไป คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้ก็มาจัดโปรพิเศษไป ปกติขายอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
แสนหกหมื่นเก้าพันบาท
อ่า อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง ขนาดสี่ห้าแรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบครับ แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลัง
อันนี้ทำสีให้ใหม่แล้วครับ
ตัวนี้อ่า ทำสีใหม่ ทำสีเก็บรั่วซึม ราคาเบาๆ แสนหกหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยโล ของแถมห้ารายการมีให้เหมือนเดิมครับ ได้ด้านหน้ากับผานผานผานหลังเป็นผานสาม คันนี้ขายแล้ว คันนี้ อ่าต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดมุกดาหารนะครับอันนี้รอคิวจะส่งเป็นวันพุธนะครับผมรอรับรถที่หน้าบ้านสำหรับคูโบต้า แอล สองหกศูนย์ห้า อ่าขอบคุณ เอฟ ซี นะครับไปจากสูงนะครับผม อ่าสั่งการ ปิดจบเรียบร้อยรอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยครับ
รุ่นนี้เราขายไปเท่าไหร่
คันนี้ขายไป เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ แล้วก็ถัดมาคันนี้ รถไถน้อย ยี่สิบสองแรง เป็นคูโบต้า L L สองพัน คันนี้ได้ผ่านหลังด้วย สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า ผ่านตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับ รถไถนั่งขับในราคารถไถเดินตามครับ
ได้ผ่านสี่
ไฮดรอลิกชุดหลังยกปกติ
อันนี้เพลาเดียว
เขาเดียวครับ
สองหมื่นเก้า
โอ้ยางสวยเลย โอเค มา มาดูคันนี้ เอฟ ซี ถามมาเยอะครับรถตอนเดียว เอามาฝากรอบนี้ได้ได้มาสองสามคันแต่คันนี้เพิ่งมา มิซูตาด้า
สตราด้าตอนเดียว
สตราด้า
แถมคอกด้วย
อ่ะ มีคอกขนวัวด้วย
แอร์เย็นไหมครับ
แอร์เย็นไหม
ไม่เย็น
<laughs> ต้องเดี๋ยวต้องไปเช็คเอาครับ
แอร์มาลูกค้าต้องไปเช็คเอา
อ่าระบบยังครบ อ่ะลองดูสตราด้า L สองร้อย หัวเดียว
เล่มพร้อม
ยางสวยๆเลยทั้งสี่เส้นเลย
เล่มแล้วครับ
เล่มทะเบียนพร้อมครับคันนี้ นิ่มๆเลย
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ปกติขายห้าหมื่นห้า วันนี้เอาราคาพิเศษเอาไปสี่หมื่นเจ็ดพอ
สี่หมื่นเจ็ด
ครับ ต่ำกว่าทุนละทุนมาห้าหมื่นคันนี้
เนิ่มๆครับพร้อมใช้งาน ราคาเบาๆใส่คอกไปด้วยนะ
power หรือ power power ครับ
เอาเยอะ
อะไรธรรมดา อ่ะเครื่อง
สี่หมื่นเจ็ด
ดูเครื่องดูเครื่อง
ก็เนิ่มดีนะ
ในห้อยช่างครับ
เปิดไอเบิ้งเบิ้งไอน้ำมันเครื่อง เครื่องไม่มีไอนะ โอ้มีอยู่แผ่วๆ อ่าแต่ว่าก็ขับทางไกลได้ปกติ น้ำดันไหม น้ำไม่ดัน สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเล่มทะเบียนพร้อม อย่าต่อผมเลยครับขาดทุนละ ช่างจอด จัดการ
คันนี้แหละครับ
คันนี้ รถไถเดินตาม รุ่นนี้ไม่มีเกียร์ครับ ใช่ไหม รุ่นนี้ไม่มีเกียร์ถอย เครื่องเก้าแรงครึ่ง
เก้าจุดห้าแรง
อ่า แปดพันบาท
แปดพันบาท
ครับ
โครมันขับได้ไหมครับ
ขับได้
แปดพันเอาไปเวียดนาม
อันนี้รถซ่อม
อ๋อคันนี้รถซ่อม
ครับอันนี้ก็ยันมาสามสิบห้าแรง กำลังเช็คคอหน้า คันนี้ก็เอาไป เจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นบาท
ครับยันมาสามห้า กำลังเช็คคอหน้าอยู่
ไอ้หน้ากากมีครบ
มีมีฝากระโปรงมีครบครับ
มีอุปกรณ์ไหมครับตัวนี้
ตัวเปล่า
ตัวเปล่า
ครับ แล้วก็
อ๋อนี่ หน้ากาก
ต่อแชมป์สามห้า แชมป์สามสิบห้าแรงก็ดันหน้าผ่านหลัง รอประกอบเครื่อง
อันนี้เครื่อง
ใช่ คราวนี้เอาไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
อุปกรณ์แล้วครับ
นุ่นฝากระโปรงด้านหน้าผ่านหลัง
ด้านหน้าผ่านหลัง
ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ส่งฟรีสามร้อยโล
อันนี้นะฝา
ใช่
ออกฝาอยู่นี่ครับแชมป์สามสิบห้าแรง ราคานี้พร้อมขับ
ใช่ครับ ฟิตเครื่องใหม่เลย
เดี๋ยวทำเครื่องให้ใหม่ มิตซูบิชิดีสองพันหกร้อย เท่าไหร่นะครับ
สามหมื่น
สามหมื่น
ครับ ตามสภาพเครื่องไม่ติด
ได้ชุดตัก
ได้ชุดตัก เฉพาะชุดตักก็คุ้มแล้วครับ ชุดตักมี control มีอะไรครบ
ครับ
รถลากจูงก็ยังอยู่นะครับสองหมื่นพอ
สองหมื่นตัวนี้
ใช่ครับ
คันเขียวๆนี่นะครับสองหมื่นบาท ตามสภาพ
เป็นของยี่ห้อดอย อันนี้
ครับ
ครับ พวกอะไรก็ ก็ยังมีเหมือนเดิมครับ อ่าแชมป์คูโบต้า ยันมาอิซิกิ
อะไรอยู่ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นครับ
ก็
อ่าเดี๋ยวยังไงก็ ดูกันครับผมโทรสอบถามได้ครับ
ต้องมาดูเอา โทรมาถามก็ได้
ครับ เดี๋ยวไงไปเจอกันสาขาสองครับผม ขอบคุณครับ